สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานอาจารย์ใหญ่ มาออกหน่วยที่หมู่บ้านเสริมสิริค่ะ วันนี้หมู่บ้านแสนสิริก็อากาศดีค่ะ วันนี้ทรงอะไรคะช่าง เขาเรียกทรงอะไรคะ ทูบ็อกเนาะ ทรงนี้จะตัดยากนิดนึงค่ะ แต่ช่างก็ทำเต็มที่
ดีจัง
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้ ทีมงานช่างใหญ่ครับจากสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ ได้รับการประสานจากท่านประธานสมนึกนะครับ ประธานชุมชนหมู่บ้านเสริมสิริซอยสายไหม 29ว่าลูกซอยสายไหม 29 นะแขวงอเงิน เขตสายไหมกทมนะครับให้มาตัดผม ให้ชาวบ้านครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ทำให้ร้านตัดผมเสริมสวยก็ไปตั้งเดือนครึ่งนะเกือบ2 เดือน บางท่านก็ยังไม่ได้ตัดผมก็ นโยบายของท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการก็บอกว่าให้ทีมอาจารย์ใหญ่มาตัดผมให้ที่บ้านหน่อย นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในช่วงโควิดนะ ก็ทำให้ ชาวบ้านประหยัดค่าตัดผมไปวันละหลายหัวหลายร้อยนะ วันนี้ก็ตัดไปประมาณน่าจะ20กว่าท่านแล้วแหละ20กว่าหัวแล้ว ก็หัวละร้อยก็ประหยัดไป 2,000 นะถ้าของผู้หญิงก็หัวละ300 500นะครับก็ประหยัดตังค์ไปเยอะชาวบ้านก็ชื่นชอบเนื่องจากทีมงานช่างใหญ่ก็มา ครั้งที่3ที่4แล้วนะ ก็ได้รับกระแสตอบรับดีนะครับชาวบ้านก็มาตัดผมเสริมสวยเสริมหล่อมาดูนะครับนี่ก็ นักเรียนช่างใหม่นะช่าง ตู่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นลูกหลานชาวใต้นะที่มาเรียนตัดผมนะครับสองท่านนะครับนุ่นช่างวิวนครศรีธรรมราชอีกคนหนึ่งไปดูผลงานของช่างตู่ก่อน นะเขากำลังตัดผมรองทรงสูงไถขาวนวลกลืนอยู่ นี่ช่างตู่เรียนมากี่วันแล้วครับเนี่ย
5 วันค่ะ 5 วันทั้งวันนี้ค่ะ
5 วันนะ ครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ กินข้าวทีละคำนะครับโอเค ที่เราจะลบเส้นใช่ไหมก็ถอยลงปรับมาสัก2แป๊กพอปรับฟันศูนย์ ยกขึ้น สุดเลยยกขึ้นที่สุดเส้นถอยมา2แป๊ก1 2อีกแป๊กนึง ถอยลง อีก ลบเส้นใช่ไหม ลบเส้นวิ่งตามเส้นที่เราขีดไว้ นะครับ จะสูงจะสูง ใช้มุมสามเหลี่ยมนี้ตวัดลง ไปเรื่อย ใช่ไหมอย่าสูงนะไล่ไปตามเส้น ครับไปเลยครับรอบหัวเลย อย่าสูงนะครับเส้นหายยัง หายแล้วใช่ไหมก็เหมือนทรงเรียนใช่ไหมการลบเส้น ทำนวลใช่ไหม ไปเลยครับ แล้วเขาก็ไปดูผลงานของช่างวิวนครศรีธรรมราช เป็นไงมั่งครับไปดู แล้วเขาก็เรียนกัน
สูง
ตามเส้นนี่ตามเส้นที่เราตีไว้ สูงก็สูง ให้มันคืนๆใช่ไหม ตลอดไป วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ประธานชุมชนคณะกรรมการและก็ชาวบ้านหมู่บ้านเสริมสิริทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสให้ความอนุเคราะห์นะครับ สถานที่ในการออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชน ซึ่งก็เป็นนโยบายของสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับ มีลูกค้าเข้ามาเยอะ ให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ตัดผมที่หมู่บ้านเสริมสิริเสร็จแล้วนะครับ ทีมงานช่างใหญ่ จิตอาสาลูกศิษย์ก็ช่วยกันกวาดลาน กวาดเศษผมทำความสะอาดนะ ไปดูช่างตู่ครับ ไปดูช่างตู่นครศรีธรรมราชนะ กับช่างวิวนครศรีธรรมราชนะ เป็นไงบ้างช่างวิว ครับ ช่างตู่ก็ เรียนตัดผมชายเป็นวันที่3ที่4นะ ก็เริ่มตัดผมส่งนักเรียนได้แล้ว สะอาดตรงไหนไม่สะอาดตรงนี้ ไม่สะอาดก็ปัดกวาด ให้สะอาดถ่ายย้ำๆเลย ตรงไหน จะสูงจะสูงนั่นแหละ พันศูนย์นะ เนี่ยพันปรับพันมาสุดมาเนี่ย มันไม่สุดกันมันก็เลยไม่สะอาดสักที เอาใหม่ เขาเรียกว่าพันศูนย์นั่นแหละ ถ่ายย้ำๆซ้ำๆ พอ ขอให้ปรับ2แพ็คนะ พอ ส่งแขกกลับบ้าน
ตัดคิ้วไหม ไม่ตัดไหม
ก็เก็บโต๊ะเอาเก็บโต๊ะเข้าไปเลยใช่ไหมครับ พับเลยเอาพับเลยพับโต๊ะ ได้ เอาช่วยกันเลย
ถ่ายให้ดูตรงผม
เออ เก็บโต๊ะช่วยกัน ครับแผนกเก็บสายไฟช่างจ่อยอุดรธานี มีดิ ไปสตาร์ทรถทิ้งไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้ ไปเฝ้า รถด้วย ถ่ายรูปให้พี่ก็ดูด้วย ว่าเขาถูกใจไหม ผลงานนะครับนักเรียนช่าง จิตอาสา ทีมงานช่างใหญ่นะมาตัดผมที่หมู่บ้านเสริมสิรินะ ซอยสายไหม29แขวงสายไหมเขตสายไหมกทมครับ ขอบคุณครับพี่ครับ โอเค เก็บกวาด ช่วยกัน ไปเก็บของเธอ เจ๊กระเป๋าผมไปไหนอ่ะโอ้อยู่นู่นใช่ไหม สายไฟ เก็บขึ้นรถด้วยม้วนให้สวยๆด้วยนะ ช่างจ่อยจัดการดิสวยๆหาเชือกมัดให้ด้วย เอาไปใส่กระเป๋านะ ช่างจ่อยเอาไปใส่กระเป๋าสีดำอ่ะ ม้วนบัดให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย อันนี้เหมือนฝอยขัดหม้อไป เลือกใครมาเลย มัดดีๆมัดดีๆนั่นน่ะเอาเชือกกล้วยก็ได้เชือกกล้วยนะ มัดให้สวย มันจะได้ใช้ง่ายๆอ่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธาน ชุมชนนะครับท่านประธานสมนึกหมู่บ้านเสริมสิริ และคณะกรรมการ ชาวบ้านทุกท่านนะครับที่ให้การตอบรับ เป็นอย่างดีนะครับดูแลพวกเราเรื่องอาหารการกินสถานที่จอดรถสะดวกสบายครับ ขอนักเรียนช่างทุกคนนะครับตัดผมเก่งวันเก่งคืน เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆรวยๆลูกค้าเต็มร้านนะขอให้ มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์นะครับกับ ลูกค้าทุกคนนะ ขอให้ทุกคน เดินทางกลับบ้านปลอดภัยลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย